คู่ต่อไปดีกว่าก็เรียกว่าอุ้ยเขาก็เป็นคู่รักหวานอยู่เหมือนกันนะคะ คู่ของคุณเคนภูภูมิค่ะเขาก็แบบเปิดใจและล่าสุดนะก็คือว่า
อืม
เขาก็คบกับน้องเอส
เอสเธอร์
คราวนี้เนี่ยเขาทำธุรกิจร่วมกันนะคุณผู้ชมขาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็คือว่ามีเรื่องการขายต้นไม้ไง
ค่ะ อ่า อ๋อ
มันแบบว่ามันใช่เหรออะไรเงี้ยก็มีการทำถามนะมีผู้สื่อข่าวก็ไปถามนะจริงไหมว่าการสนใจเรื่องต้นไม้เนี่ยคือสนใจต้นไม้จนลืมเลยจนแบบลืมแฟนหรือเปล่า
อืม โอ้โห
โอ้โหเสียมไปอีก
คือเราเห็นเหมือนเขาขายด้วยกันเหมือนกันนะ
เขาขายด้วยกันนะคุณผู้ชมอะไรเงี้ยเหมือนแบบเอาใจใส่รักต้นไม้เอ็นดูต้นไม้จนลืมน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็ล่าสุดเลยค่ะเขาก็ไปเจอนะคะเป็นพระเอกขวัญใจที่แบบมีผลงานมาเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมคะ
เออ อืม เรียกว่าเป็นการย้ายช่องด้วยอืม
ก็คืออยู่ช่อง3มากับปุ๊บก็ย้ายไปนะคะที่ช่องวันซึ่งมีผลงานอยู่คือหัวใจรักพิทักษ์เธอนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ไปร่วมงานกับน้องวิววรรณรสนะคะ
วิวรรณโรส
ก็นี้เลยเขาก็เลยเรียกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะอัปเดตเรื่องต้นไม้
ค่ะ
แฟนงานอยู่ในตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมากันเลยดีกว่าค่ะเขาบอกว่าการที่แบบมาร่วมงานมาเจอกับน้องวิววรรณรสเนี่ยเรื่องแรก
นะ ค่ะ
เคมีดีมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
ครับผมก็รู้สึกว่าเราเล่นด้วยกันแล้วมันก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันง่ายและที่สำคัญเราเวิร์กช็อปด้วยกันแบบเยอะมากเนาะเพราะว่าก่อนเริ่มงานเนี่ยมันก็มีการแบบเข้าบทซ้อมบทใช่ไหมคะทำให้ความเข้าใจในทางเรื่องทั้งบทเนี่ยมันเข้าใจง่ายขึ้นไปในทิศทางเดียวกันซึ่งดีนะคะเพราะว่ามันจะเกิดการรับส่งกันง่ายขึ้นการทำงานกับวิวเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากเลยครับ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อืม
วิวเขารับส่งดีอยู่แล้วอยู่ในกองก็เป็นคนเฮฮาสบายๆดีครับเรื่องนี้เขา มาเล่นแอคชั่นเป็นเรื่องแรกด้วยนะคะก็ทำให้แบบเขาทำได้ดีเลยนะคะเรื่องนี้ผมว่าเขาเป็นละครที่แบบครบรสมีทุกมุมมีหลายอรรถรสก็อยากให้ติดตามไปจนถึงจบเรื่องเลยนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
นอกจาก เรื่องนี้แล้วถ่ายทำเรื่องอื่นอยู่ไหมอันนี้อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมเขาก็บอกว่าส่วนตัวของคุณเคนภูภูมิเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าดูอยู่หลักๆแล้วตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องบทที่มันเหมาะกับเขาไหมนะไม่ใช่ว่าแบบอันนี้เล่นเล่นแต่อะไรที่แบบที่เขารับมาเดิมๆที่เคยเล่นมา
โอ้โหอยากรู้เหมือนกัน อืม
เขาคาดหวังว่าคุณผู้ชมเคยเห็นแล้วแหละ
อืม
แต่อะไรที่เขาแบบตอนเนี้ยอยากเล่นแล้วมันเหมาะกับเขามันแปลกใหม่มันท้าทาย
ค่ะ
ก็อาจจะได้เห็นผลงานนี้ ในช่องอื่นๆ
อ๋อ
เราติดตามเขาแล้วกันตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการดูอยู่ค่ะ
ค่ะอ่ะก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่หลายๆคนจับจ้องมาในส่วนของธุรกิจเป็นยังไงบ้างนี่
ค่ะ <laughs> นี่ไง
อยากรู้มากเลยในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะมันส่งผลกระทบอะไรกับดารานักแสดงบ้าง
ใช่
น้องเคนภูภูมิค่ะเขาบอกว่าก็หนักเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วเพราะว่าผมทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะนอกจากทำต้นไม้แล้วทำดิน
<laughs>
ทำปุ๋ยอะไรแบบนี้ด้วยคือมีการต่อยอดไงคุณผู้ชมจากการขายต้นไม้อย่างเดียวมันอาจจะไม่พอมันอาจจะต้องขยับ
ค่ะ
step ปรุงดินทำดินทำปุ๋ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะเขาบอกว่าเขาก็ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะรวมไปถึงค่ะเขาก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 2-3 ปีเนี่ยก็เตรียมทุกอย่างใกล้จะจำหน่ายตั๋วแล้วนะในส่วนของการเป็นดีเจเขาเป็นดีเจเปิดพงเปิดแผ่นอะไรอย่างนี้ด้วย
อันนี้ข้อมูลใหม่มากค่ะ
ใช่น้องเป็นดีเจเปิดพงเปิดแผ่นสำหรับตอนนี้เนี่ยหุ้นส่วนก็ให้ตามดีเจอยู่เพราะเรามัดจำไว้นานพอสมควรแล้วเราพยายามตามเพราะมัดจำไปเยอะมากๆนะในส่วนนี้เนี่ยเขามีการสร้างเวทีหรืออะไรประมาณนี้
เหรอ เฮ้ย หมายถึงน้องจะเปิดเองเหรอเปิดเป็นดีเจเอง
ใช่ ใช่เป็นดีเจเองน้องไปเรียนมานะ
เฮ้ยมันต้องแบบ อยากดูเลย
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าในส่วนของงานเป็นดีเจล่ะจะมีอะไรบ้างกับงาน festival
เออ
ที่จะได้เห็นนะน้องเคนภูมิภูมิบอกว่ามีดีเจระดับโลก top 10 1 คนและ top 100ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำแบบว่าเราจัด2วันนะนี่เขามีการ
อืม อืม
plan แล้วเวทีเนี่ยเป็นเวทีริมหาด
อืม
สร้างเป็นแนว tropical นะคะเราดีลทุกอย่างมาเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วถามว่าเกิดการขาดทุนไหมก็เรียกว่าขาดทุนค่าดีเจไปก็ได้ครับแต่ทางดีเจเขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสจัดเนี่ยก็บอกนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึง
ค่ะ อ่า
แต่อยากจะจัดในลักษณะไหนเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยเข้าวงการดีเจมา 4-5 ปีแล้วน้องเคนบอกแต่ผมมองตรงนี้ว่ามันไม่ใช่งานหลักไงก็คือเป็นงานอดิเรกงานที่เราชอบ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยที่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จแต่พอมันเป็นงานอดิเรกก็ทำไปเรื่อยๆตามความสุขแบบเราไม่ได้คาดหวังทำทุกอย่างให้มันสนุกนั่นเองค่ะ
ใช่ก็คือว่าทำงานที่เราชอบที่เราอยากจะทำก็เหมือนงานต้นไม้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกนะคะที่ว่าเหมือนจะจริงจังกับการขายต้นไม้เราหรือเปล่ามันจริงจังจริงคุณผู้ชมไลฟ์สดเก่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริง
สำหรับต้นไม้ผมมันทำมาปีนี้เข้าปีที่3แล้วแต่เริ่มขายจริงจังอ่ะปีกว่าๆช่วงปีแรกเนี่ยซื้อกับศึกษาอย่างเดียวเลยซื้อแล้วก็ศึกษาซื้อแล้วก็ศึกษาอย่างเดียวนะพอเริ่มขายต่อเข้าปีที่2เนี่ย
ค่ะ
ขายจริงจังเลย
อ่ะ
คราวนี้เขาก็เลยอยากรู้อะไรล่ะจุดประกายให้หันมาสนใจต้นไม้ซึ่งมีธุรกิจอีกเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแต่ทำไมถึงเลือกต้นไม้ก็ที่เริ่มสนใจเนี่ยคุณเคนก็ตอบว่าต้นไม้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าปลูกแล้วมันสนุกดี
อืม อืม
เพราะเราเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้วด้วยนะคะพออยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำเลยคิดว่าลองขยายพันธุ์ดู
ค่ะ
ต้นไม้เนี่ยก็ลองขายดูบ้างดีกว่า <laughs> ขยายพันธุ์ได้ด้วยแล้วไงเพราะยังไงต้นไม้ที่เราซื้อมา
อืม
มาทำต่อได้อยู่แล้วก็เลยศึกษาแล้วก็ยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยคุณผู้ชมลองผิดลองถูกทำเองทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม
ก็ลองไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็เหมือนไปทำปุ๋ย ต้นไม้ขยายไปอ่ะนะคะจริงไหมคุณเนี่ยเคยซื้อต้นไม้เดือนหนึ่งเนี่ยนะคะ4
อืม ใช่
ถึง 5 ล้านบาท
โอ
เดือนเดียวเขาก็บอกว่าจริงครับงงมากเลย
้ เฮ้ย
<laughs> ทำไมถึงงงมาก
ค่ะ
นะคะมันไม่ได้เรียกว่าความกล้าลงทุนนะแต่มันคือความอยากได้ของเราเองตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจซื้อมาเพื่อทำธุรกิจด้วยซ้ำแต่บางต้นเราแค่อยากได้อะอยากได้อยากได้เอามาจะเอาต้นนี้
อืม อืม
ก็เรียกว่าอารมณ์นั้นแหละ
อื
อารมณ์เหมือนแบบเราอยากได้รถสปอร์ตนะ
ม อ่า
แต่อารมณ์นี้คือแบบอยากได้ต้นไม้อยากได้บ้านอยากได้นาฬิกาคล้ายๆกันเป็นของแบบงานของสะสมของนางอ่ะอะไรเงี้ยเขาก็เลยถามว่าคุณวางแผนกับธุรกิจต้นไม้ไว้ยังไงบ้างอ่ะในเมื่อแบบมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะจริงๆเขาพยายามจะขยายนะคะตั้งแต่ต้นแม่เนี่ยให้มีมากขึ้นเลย
อืม ค่ะ อ่า
เยอะๆเลยต้นที่มันแพงเนี่ยนะเราจะพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยยังไม่ได้วางแผนอะไรใหญ่เวอร์วังมากนะเพราะตอนนี้เราทำแค่นี้เราก็รู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ขอทำตรงนี้ไปก่อนดีกว่าเรียกว่าทำไปเรื่อยๆชิวๆสนุกสนุก
อืมทำไปเรื่อยๆคือทำต้นไม้แล้วมันเพลินจริงคุณนี่เป็นคนหนึ่งที่ทำต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็มันเพลินพอปลูกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราพอมันมีเมล็ดพันธุ์ก็เอาไปปลูกต่อปลูกต่อปลูกต่อมันมีความสุข
นี่เล่าสิ โอ้ยอยากลองมั้งอ่ะ
คือมันอบอุ่นนะแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเคนภูภูมิรักต้นไม้มากกว่ารักแฟนหรือเปล่า
ใช่ไหม
ในเมื่อถ้าคุณจะซื้อ4-5 ล้านบาทอย่างเงี้ย
ยังไงล่ะ
จริงเคนภูภูมิก็บอกเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราตามหาต้นไม้มากกว่าตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มทำธุรกิจแล้วนะก็ตามหาแม่พันธุ์ที่ดีหมายถึงต้นไม้นะเพื่อมาต่อยอดต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมแล้วถามว่าซื้อแพงเกินไปไหมเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราก็เรื่อยๆนั่นแหละความรักกับเอสเธอร์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ล่ะรวมไปถึงแบ่งเวลารักต้นไม้แล้วรักเอสเธอร์ไหม
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ยังไงยังไง
เขาถามกันอย่างนี้เลยนะ การพยายามแบ่งเวลาเนี่ยก็คือดีขึ้นเราพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นมีอะไรก็ปรึกษากันมากขึ้นอย่างช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำต้นไม้น้องเคนทำต้นไม้เนาะอาจจะเป็นช่วงที่ทำแล้วไม่ค่อยได้สื่อสารกันน้องก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะแต่เราเนี่ยก็บอกว่าขอแค่พูดคุยกันเจรจากันสื่อสารกันอย่างเงียบนะแต่เขาเนี่ยไม่งอแงนะเขาเงียบซึ่งน่ากลัวมากเลยหลังๆเนี่ยเขาเงียบเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อื ม
สัญชาตญาณของชายหนุ่มเนาะเขาก็จะเข้าใจดี
ค่ะ
ถ้าตัดเรื่องงานออกไปเราพร้อมไหมสำหรับเรื่องแต่งงานนี่นักข่าวนะถามแบบนี้เลยเขาบอกว่าถ้าตัดเรื่องงานออกไปเนี่ยเราพร้อมนะถ้าถามว่าอยากแต่งงานหรือยังเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอีก
อ่า อืม
สักนิดนึง
อื
อีกนิดนึง
ม
อีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเหมือนเวลา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยบางงานหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักไปปีนี้เหมือนเราเพิ่งเริ่มกลับมาทำอะไรหลายๆอย่างรวมทั้งทำธุรกิจใหม่ๆด้วยของผมและก็ของน้องเอสเธอร์ด้วยน้องเองเนี่ยก็ยังต้องทำงานเลยคิดว่าขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งเวลาที่เหมาะสมกับเราสำหรับเรื่องแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่เราพร้อมในความรู้สึกมันก็อาจจะพร้อมแล้วแหละแต่แค่ให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวมากกว่านี้ทุกอย่างน่าจะเป็นไปอย่าง happy มากกว่านี้จะได้ไม่ต้องไปเจอภาวะที่เหนื่อยกว่าเดิม
ใช
อันนี้คือต้องบ่อกว่าคือเขารักกันนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักแล้วก็เราก็เห็นในความรักของเขาและเธอแล้วว่าเขารักกันมาก
ใช่ค่ะก็ถามต่อไปอีกนะคะว่าในวัยเนี้ยในวัยของคุณเคนภูมิภูมิตอนนี้เลยคุณมีมุมมองการใช้ชีวิตยังไงบ้างนะเขาก็บอกว่าผมก็ยังใช้ชีวิตสบายๆอยู่เหมือนเดิมเลยแค่ช่วงนี้จะโฟกัสเรื่องการทำธุรกิจมากขึ้นแล้วก็โฟกัสเรื่องการทำงานมากกว่าเรื่องอื่นๆนะแล้วงานในวงการล่ะยังเป็นงานหลักของคุณอยู่หรือเปล่านะก็เรียกว่าเป็นงานหลักอยู่ก็ได้นะแต่ก็อยากมีหลายงานเป็นงานหลักไงนึกออกปะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเกิดว่าขาดงานใดงานหนึ่งไปก็ยังมีงานอื่นถัวๆกันไป อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆของเราบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็
อ๋อ
มาข้ามช่องมาแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าก็ต้องขอบคุณที่
ใช่
รอติดตามผลงานของผมนะครับแม้ว่าผมจะหายไปบ้างทางเรื่องโซเชียลหรือว่าละครออกรายการก็น้อยมากขอบคุณทุกคนเลยที่ยังอยากดูละครยังอยากติดตามเราอยู่ผมจะพยายามทำงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันครับ
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้ติดตามนะคะละครหัวใจรักพิทักษ์ค่ะ
อ่ะ อ๋อนะคะก็ติดตามได้เลยค่ะสำหรับละครเรื่องหัวใจรักพิทักษ์เธอนะคะน้องเคนภูภูมิกับน้องวิววรรณรสนั่นเองค่ะ
ค่ะ